ซื้อ free spin คุ้มไหมกับเกม Mythical Sand นะคะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเล่นสล็อตแบบซื้อ free spin bet ละ สามสิบ บาท แล้วก็กดซื้อ free spin ตรง Power เลยค่ะ เราซื้อ free spin หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และทุนเรามีอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากนั้นก็กดตรง spin ไปเลย ทีนี้ก็มาลุ้นกันค่ะว่า free spin สิบครั้งเนี่ยเราจะได้ทุนคืนไหมและจะได้กำไรเท่าไหร่ รอบแรกเพิ่มมา สามสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อย แล้วนะคะ mega win มาแล้ว ได้เท่าไหร่ จะถึงทุนเราหรือยัง คิดว่าน่าจะได้ทุนคืนพอดีนะคะ mega win รอบนี้ โอเค ตอนนี้เราได้ทุนคืนมาแล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าได้หลังจากนี้ก็คือกำไรเราแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่ามันดีอยู่นะ เราไม่ต้องมานั่งรอสล็อตแตกอะ คิดออกปะ เราก็ซื้อ free spin ไปแล้วก็นั่งรอนับกำไรเลย นี่เล่น bet ละ สามสิบ บาทนะคะ แต่ว่าการซื้อ free spin เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเราเลือก bet ด้วยนะ ถ้าเราเลือก bet ต่ำนะคะ แบบ bet ละ ยี่สิบห้า สตางค์อย่างเงี้ย การซื้อ free spin มันก็จะถูกลงนะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้เราเล่น bet ละ สามสิบ บาท มันก็เลยได้ซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ mega win มาอีกแล้วนะคะ กำไรมาแล้ว ได้เท่าไหร่ เก๋อยู่นะ ได้กำไรมาทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โอเค การซื้อ free spin ก็จะประมาณนี้นะคะ ซื้อปุ๊บได้ปั๊บไม่ต้องรอสล็อตแตก ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับเกม เดี๋ยวทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ